คุณจะเป็นใครในอีกห้าปีข้างหน้าลองกลับไปดูไหมคะ คุณจะลองนั่งคิดดูก็ได้ว่าห้าปีข้างหน้าคุณอยากเป็นใครเอาง่ายๆว่าณตอนนี้คุณแวดล้อมไปด้วยคนแบบไหนห้าปีข้างหน้าคุณก็อาจจะยังเป็นแบบนั้นล่ะแต่ถ้าคุณอยากมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นและคุณเห็นตัวเองชัดเจนขึ้นว่าห้าปีข้างหน้าคุณอยากจะเริ่มพัฒนาตัวเองไปแบบไหนคุณแค่จะต้องปรับสิ่งแวดล้อมของคุณรองรับเพื่อมันจะได้เปลี่ยนแปลงอีกห้าปีข้างหน้าชีวิตคุณจะได้เปลี่ยนไปลองดูนะคะ ห้าปีคุณแวดล้อมกับอะไรสังคมที่คุณอยู่เป็นแบบไหนมันจะยังเป็นแบบนั้นแต่ถ้าคุณปรับสังคมไปในห้าปีที่คุณอยากจะเป็น มองเข้าไปใน future ของคุณในอนาคตของคุณนั่นแหละแล้วปรับมันดูมันจะง่ายขึ้นค่ะสิ่งแวดล้อมมีความสำคัญสิ่งที่คุณเสพมีความสำคัญหนังสือที่คุณอ่านก็บอกได้ว่าห้าปีข้างหน้าคุณจะเป็นยังไง แล้วลองทำนายชีวิตตัวเองดูนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย